Hi guys, welcome back to Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะคะ ก็หายไปเกือบทั้งปีเลยเนาะวียุ่งหลายเรื่องมาก แล้วก็ไม่ได้แบบกลับมาไลฟ์เลยนะคะ แต่ว่ายังคิดถึงทุกคนอยู่เสมอเลย แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเนาะ เราก็แบบแต่งตัวสีแดงพอดีนะคะ ก็เลยถือโอกาสมา Merry Christmas and Happy New Year ทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขตลอดทั้งปี แล้วก็สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ Wish you guys happiness all year round, good health and all the best for you. คิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ปีหน้าเตรียมกิจกรรมไว้รอให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ ปีนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้มาเจอทุกคนเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้ากลับมาแน่นอนนะคะ พร้อมกับกิจกรรมหลายอย่างที่คิดไว้นะคะ รวมทั้งอยากจะกลับมา active ในเพจมากขึ้นเนาะ หรือเอ่อไม่งั้นก็อาจจะเป็นทางช่อง YouTube มากขึ้นนะคะ ยังไงก็คอยติดตามคอนเทนต์จากทาง Easy English เอาไว้กันได้นะคะ ชวนเพื่อนแล้วก็แชร์ไปให้คนมากดไลค์กันไว้ก่อนได้เนาะ เพราะว่าช่วงหลังมานี้ เอ่อ Facebook เองก็ปรับอัลกอริทึมเยอะมากนะคะ ถ้าไม่ได้ boost ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะ ยังไงก็คอยเข้ามาติดตามกันได้นะคะ ปีหน้าจะมีกิจกรรมสนุกๆรอทุกคนอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาเจอกันบ่อยขึ้นนะคะ วีเองก็จะพยายาม active ใน YouTube มากขึ้นด้วยนะคะ รวมทั้ง ไอ จี ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งหายกันไปไหนนะ ยังคอยเอ่อคิดถึงทุกคนอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ยังไงก็คอยติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันปีหน้า Happy New Year in advance and Merry Christmas everyone. Bye bye.